ทุกคนรู้ว่าฉันแต่งงานจากเกาหลีมาอยู่ดูไบ แฟนคลับหลายคนถามว่า ฉันกับสามีเจอกันได้ยังไง ทำไมมีลูกแล้ว3คน สามียังเอาใจและใจกว้างกับฉันขนาดนี้ อยากได้อะไรก็ซื้อให้ วันนี้ฉันจะบอกความลับเล็กๆของฉัน จริงๆ แล้วมี2เคล็ดลับในการควบคุมสามี เคล็ดลับแรกคือ ตอนเดทดื่มน้ำลิปสติกไม่ติดไปทั่ว จูบแต่ละครั้งลิปสติกก็ไม่หลุด เพราะฉันใช้ตัวนี้ คุณทาตัวนี้นะ คุณต้องเติมลิปสติกทุกครั้งหลังทานอาหารใช่ไหม ถ้าฉันไม่บอก ลิปสติกของคุณยังคงติดแก้ว ยังคงหลุด ลิปสติกแท่งนี้สามารถเชื่อมติดกับปากของคุณได้จริงๆ ดูสิ ฉันจะบอกอีกทีนะ ลิปสติกนี้บ้านฉันมี แล้วผลิตภัณฑ์นี้ใช้ยังไง ฉันจะสอนวิธีใช้ให้ทุกคน วันละ1ครั้งก็พอ ดูสิ
มันถูกเรียกว่าลิปสติกที่สามารถจูบได้ เครื่องมือจูบ ไม่ว่าจะจูบยังไงก็ไม่หลุด จูบตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็ไม่หลุด จูบจนปากแฟนหนุ่มแตกก็ไม่หลุด สีนี้คือ 02 โทนสีเทา rose rosewood ที่มีความบริสุทธิ์แบบรักแรก เหมือนกับคุณกำลังจะเริ่มต้นความรัก ไปดูหนังกับเขา แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นจูบกัน ความรู้สึกบริสุทธิ์ทำให้ชายในฝันของคุณทนไม่ไหว
ฉันไม่กล้าพูดว่า ทุกคนที่เห็นโพสต์ของฉันซื้อลิปสติกนี้ แต่เพื่อนสาวทุกคนรอบตัวฉันใช้ลิปสติกนี้ กินข้าวดื่มน้ำก็ไม่หลุด ทาซ้ำไปมาหลายครั้ง ไม่ติดไม่หลุด กินข้าวดื่มน้ำดื่มชานมดื่มกาแฟ จริงๆ ไม่หลุด เนียนมาก มาฉันจะสอนวิธีทาอีกครั้ง ทาเสร็จแล้ว จูบกินข้าวดื่มน้ำก็ไม่ติดอีกต่อไป คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อ
ดีมากๆ
ดีมาก
ถูกและดี
ตอนแรกคิดว่าเป็นของปลอม ไม่น่าเชื่อว่าเป็นของจริง
แม่ส่งข้อความมาตอนตี 2ให้ช่วยซื้อให้ ไม่น่าเชื่อ ภรรยาเห็นแล้วยังบอกว่าดี
เห็นในมือถือ คิดว่าน่าสนใจ เลยซื้อมาลอง
คุณต้องลองจริงๆ เราในวงการ เอามาใช้เองที่บ้าน คุณก็เอากลับบ้านใช้เองได้เหมือนกัน รู้ไหม ใช้สะดวกมาก ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไร แค่ทาเบาๆเหมือนฉัน เอากลับบ้าน ลองใช้ดู สั่งวันนี้ส่งตรงจากโรงงาน จัดส่งฟรีถึงบ้าน สาวๆรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย